สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoomBoomReview นะคะ วันนี้สิ่งที่จะนำมารีวิวก็คือน้องบอยที่สาวๆหลายคนชื่นชอบนั่นเองค่ะ ใบนี้จริงๆบุ๋มซื้อมาสักพักแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงรีวิวเลย วันนี้เลยนำมาให้สาวๆที่ชื่นชอบน้องบอยได้มาชมกันใกล้ๆนะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มกันตั้งแต่ถุงเลยละกันนะคะ ถุงที่ได้มาก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ มาพร้อมดอกคาเมเลียนะคะ ใบนี้บุ๋มซื้อที่ออสเตรเลียนะคะ เนี่ยค่ะ ถุงก็จะเป็นถุงกระดาษแบบนี้นะ เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตเอาถุงหลบไปก่อนละกันนะคะ จะได้ดูน้องบอยใกล้ๆนะคะ โอเค มาถึง กล่องนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้บุ๋มไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย มาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพกล่อง กล่องก็จะเป็นมาแบบนี้นะคะ โอเค เปิดเข้ามาด้านในนะคะ นะคะ ก็จะเจอ กระดาษที่ห่อมานะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตัวกระดาษที่ห่อเนี่ยจะมี การปั๊มลาย ชาแนล นะคะ ติดอยู่ที่กระดาษห่อด้วย เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็น การ์ดนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็น ตัวการ์ด แล้วก็จะตัว หมายเลขตัวโลนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ เก็บไว้ในนี้ด้วยกันละกันเนาะ โอเค โอเคค่ะ ด้านในกล่องนะคะ ก็จะ กันกระแทกมานะคะ จะเป็นลายจีบๆแบบนี้นะคะ กันกระแทกมา โอเค โอเคค่ะ มาในส่วนของถุงผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ถุงผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าน้องบอยในถุงผ้าตัวนี้เป็นไซส์ไหนนะคะ เดินเดินเดินชาดา เนี่ยค่ะ จะเป็นน้องบอย size 8นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น small เป็นไซส์ small นะคะ ของ ชาแนล นะคะ เป็น size แปด ค่ะ เป็น calfskin นะคะ แล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ วิธีการเปิดของน้องก็คือ บีบตรงนี้นะคะ น้องก็จะเปิดออกมานะคะ สาย ก็จะเป็นสายโซ่สีทองนะคะ โอเค ลายของน้องก็จะเป็นลายตารางแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เห็นไหมพลาสติกบุ๋มยังอยู่เลย ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยค่ะ พลาสติก อ่า ก็จะเป็นปั๊มลายชาแนลทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ โซ่สีทองแบบนี้เลยนะคะ อืม นะคะ ส่วนสายก็ปรับได้นะคะ ตามความต้องการ อืม ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็กดลงไป แล้วก็สามารถสะพายเป็นแบบ อ่า ชอบเสียงเนาะ เสียงโซ่ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็สามารถสะพายข้างได้นะคะ หรือจะเป็น cross body ก็ได้เนาะ หรือว่าจะสะพายไหล่เป็นแบบ shoulder นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้นะ shoulder นะคะ อะไหล่น้องเขาก็จะเป็นสีทอง คราวนี้เรามาดูด้านในกันนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านใน เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ ก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ ดูให้ทั่วๆเนาะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เผื่อใครกำลังเล็งเป้าหมายไว้นะคะ ปกติราคาของ ชาแนล เนี่ยก็จะขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะคะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าราคาเขาจะขึ้นอยู่ทุกปี แล้วก็ปีนี้จะแตกต่างไปอีกนิดนึงก็คือ เอ่อ ช่วงโควิดเนี่ย โรงงานของทางฝั่งฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะ เขาก็มีการปิดโรงงานไป เพราะว่าช็อปเขาไม่สามารถเปิดให้บริการได้ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ การผลิตของเขาลดลง ราคามันก็เลยกระโดดสูงขึ้นไปด้วยนะคะ เขาก็แจ้งมา รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาก็แจ้งกันว่าราคาของกระเป๋า ชาแนล บางรุ่นเนี่ย ราคาจะต้องขยับไป ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือแล้วแต่รุ่นนะคะ ซึ่งตัวบอย ตัวนี้ก็แน่นอนว่าต้องราคาขยับขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ โอเค คราวนี้สาวๆบางคนนะคะ กำลังลังเลว่า เอ๊ะ จะเอา size8 หรือว่าเอาไซส์สิบกัน เดี๋ยวบุ๋มจะรีวิวการใส่ของให้ดูแล้วกันนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่า อืม size8 เนี่ย ใส่ของจุของได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวบุ๋มจะใส่ของให้ดูนะคะ อ่าก็จะมี กระเป๋าตังค์นะคะใส่ลงไป ลิปสติกนะคะ ใส่ลงไป กุญแจรถนะคะใส่ลงไป กุญแจบ้าน นะคะ ต้องลืมไม่ได้เลยเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้นะคะโอเคแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่เลยค่ะสามารถใส่โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่วันนี้ไม่สามารถเอาโทรศัพท์ใส่ลงไปได้เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่นะคะแต่ว่ายังมีพื้นที่เหลืออยู่เลยค่ะยังไม่ถึงยังไม่แน่นนะคะยังหลวมคลุกคลักคลุกคลักได้อยู่ค่ะโอเคกึ๊ก เรียบร้อยเห็นไหมคะ ก็ เนี่ยค่ะ ไม่ได้อ้วนไม่ได้แน่นอะไรเลยสบายๆนะคะ โอเคค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนะคะขอบคุณมากเลยที่รับชมรีวิวนะคะยังไงฝากกด subscribe ให้ด้วยนะกันนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่รีวิวคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะมีอะไรสวยๆดีๆมาฝากอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ